คุณหมอสัมภาษณ์หน่อยขึ้นไปทำไม
เพราะว่าเพื่อให้เข้าธีมกับความสนุกสนานนะคะ Carnival theme แล้วก็present ความสนุกสนานของหมอกังนัมนะคะ หมอกังนัม joy ทุกคนนะคะคนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะ หมอไม่ดุนะคะฉีดยาแล้วนะคะ
ก็คือต้องขึ้นไปบนม้าเลยเหรอแค่เราจะ present product
ธรรมดาไม่ได้นะคะ normal is boring นะคะ
เออ อันนี้คือเป็นช่วงถามจริงตอบจริงนะคะ คือช่วงคำถามคือจริงหรือไม่คะที่วันพรุ่งนี้คุณหมอก็ต้องไปงานรับรางวัลอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ค่ะ งานรางวัลเราต้องสู้ค่ะ เดินไปไหนเขาก็รู้แล้วนะคะว่าแบบมาจาก GangnamClinic
แฟนคลับถามคืนนี้มีไลฟ์สดอีกไหมคะหมอปุ๊ปปั๊บ
ถ้าไหวนะเจอเลย
คือสามารถติดตามไลฟ์สดหมอปุ๊ปปั๊บได้ที่ TikTok อะไร
หมอปุ๊บปั๊บ GangnamClinic ค่ะ คือไม่ได้ขายของนะขายความรู้ มาดูได้นะคะ ไม่ต้องกลัวหมอนะคะ
ใช่เพราะเขาจะมีคนมาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องฉีดหน้าหัตถการตลอดใช่ไหมคุณหมอ
ถามได้หมดเลยไร้สาระอะไรก็ได้ดูดวงก็ได้นะคะ
แล้วเมาหน่อยจะมากรุงเทพจริงไหมที่จะมาประจำกรุงเทพเนี่ย
เดี๋ยวจะไปถามหมอดูก่อน ถ้าเกิดว่าเนื้อคู่มันอยู่กรุงเทพจริง ย้ายเลย
อะตอนเนี้ยถ้าหาดใหญ่จะรีบฉีดละรีบมาเลย
ใช่ ชาวหาดใหญ่รีบๆนะคะ ก่อนที่หมอจะบินมาหาผู้ชายเอ้ย หาลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ หาคนไข้ทุกคนที่น่ารักที่กรุงเทพนะคะ
อ้าว